สวัสดีครับกิตติครับผมบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับ คลิปนี้มาพูดถึงแนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อยู่ตรงหน้านี้คือ สถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมที่ออกในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ตั้งแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับจนถึงล่าสุด สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตรงกลางเลขหกตัวก็คือรางวัลที่หนึ่งนะครับ ส่วน สองตัวนั่นคือเลขท้ายสองตัวนะครับผมรางวัลเลขท้ายสองตัวนะ ส่วนที่เขียนด้วย ดินสอสีดำนะครับก็จะเป็นตัวเลขเลขวินนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับเพราะว่าโดนปิดกั้นอยู่เนาะ จะได้เปิดการมองเห็นและเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาพูดมาคุยในคลิปต่อๆไปเนาะครับ มา มาดูว่าเลขวินห้าตัว ด้านหลังเนี่ยที่ผมได้มายังไงนะครับ นะ สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับได้มาจากตรงนี้ครับผม หลักแสนรางวัลที่หนึ่งเนาะ ครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่ง อ่ารู้แล้วเนาะนะครับ ผมจะสรุปให้ฟังก่อนเลยนะนะครับเผื่อท่านใดรีบนะครับ จะได้จบคลิปไวๆนะ แต่ถ้าท่านใดอยากตรวจสอบข้อมูลไปพร้อมๆกันฝากดูจบคลิปด้วยนะครับ นี่คือเลขวินนะครับประจำวันที่ สิบหกนะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม อันนี้ไม่ใช่ตัวสรุปนะครับตัวสรุปจะเป็นเลขหกตัวเนาะ อันนี้ผมใช้ลองใช้วิธีการเดียวกันกับ แนวทางฮานอยแนวทางลาวพัฒนานะครับ นะ ผมให้เด่นสามนะจ๊ะนะครับจากสูตรนี้เด่นสามนะ ลองนะครับลองเก้าเนาะ สามสองตัวเด่นก็ สามเก้านะครับ สามสองแล้วก็เก้าสองเนาะ ตามนี้ เอา แล้วก็ หนึ่งอ่า สอง สามเก้า หนึ่งสามเก้าแล้วก็ศูนย์สามเก้านะครับสามตัวเน้นๆสองตัวเน้นๆตามนี้นะครับผม อ่า นี่คือสูตร จากการจับสังเกตนะครับผมต้องออกตัวไว้ก่อนนะผมไม่รู้นะครับว่า ผลสลากจะออกมาตัวไหนนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมจะนำเสนอเนี่ยในคลิปนี้ เป็นการจับสังเกตนะครับ จากผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับนำมาวิเคราะห์ด้วยวิธีการที่ นั่งคิดเอาเองมโนเอาเองนั่งเทียนเอาเองนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเอาไว้เป็น แนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกัน สรุปให้แล้วนะ สูตรนี้นะ แต่ถ้าตัวสรุปก็จะอีก ตัวหนึ่งนะครับ อีกสักวันสองวันมาเจอกันกับตัวสรุปอันนี้คือตามสูตรนี้นะสามเก้า สามสอง เก้าสองนะครับ สองสามเก้า หนึ่งสามเก้า ศูนย์สามเก้านะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ปีห้าหกทำนายปีห้าเจ็ดนะ มาดูผลปีห้าเจ็ดนะ จะตรวจคำตอบเฉพาะสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่างนะ สองสี่ห้า นี่ เข้าสองตัวบนด้วยนะครับ ศูนย์หนึ่งล่างอันนี้ไม่เข้า ปีห้าเจ็ดก็ตั้งต้นด้วยเลขสามเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ มาดูผลปีห้าแปดนะครับแปดหกสี่ อ่าหกสี่ เก้าศูนย์ล่าง เออศูนย์ติดต่อกันสามปีเลย อ้าวพระข้ามไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมาคุยกันในคลิปถัดไป เข้าชุดสองตัวบนด้วยนะครับนะสองปีติดแล้วนะห้าเจ็ดกับห้าแปด ส่วนปีห้าแปดตั้งต้นด้วยเลขศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาดูผลปีห้าเก้านะสามหกสี่ โอ้ มามาบนสองตัวเลยนะสามกับสี่แต่ว่าไม่เข้าชุดสองตัวสามตัวนะ ข้างล่างเก้าแปดอีกแล้ว <laughs> ข้างล่างนี่ไม่มาเลยนะครับ อ้าวตั้งต้นด้วยเลขสามอีกแล้วนะปีห้าเก้าครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดมาดูผลปีหกศูนย์นะหนึ่งหนึ่งหก แล้วก็หนึ่งสี่ อ่านี่แยกกันมาเลยล่างตัวหนึ่งบนตัวหนึ่งเอ้าไปกันยาวๆเลย สองนะครับปีหกศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หกมาดูผลปีหกหนึ่งนะครับ เก้า หนึ่ง ห้า แล้วก็สาม เก้าอ่าอีกแล้วสองปีซ้อนแล้วนะ ถัดมาครับ สามอีกแล้วนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดมาดูผลปีหกสองครับ แปด สอง สี่ แล้วก็ห้า หก ล่างโอ้ เด่นสามตัวเข้าชุดสองตัวล่างด้วยนะครับห้าหก ปีหกสองนะครับตั้งต้นด้วยศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่มาดูผลปีหกสามครับสี่ศูนย์สามโอ้โห สี่ศูนย์ สาม เก้า สี่ล่างนะครับ อันนี้เด่น ทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขสี่ นี่เป็นงวดแรกที่ แตกสามตัวเลยนะ เอ้า เจ็ดนะครับปีหกสาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งมาดูผลปีหกสี่ครับหกศูนย์สาม แล้วก็สามเก้าอันนี้มาแล้ว <laughs> เออ มาแค่งวดเดียวนะไม่ติดต่อกันเหมือนข้างบนนะ ก็กลายเป็นว่ามีเลขเด่นแต่ไม่เข้าชุดสองตัวสามตัวนะ สี่ครับผมปีหกสี่นะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมาดูผลปีหกห้านะครับ ห้า เก้า เจ็ดโอ้โหน่าเสียดายมาก ขาดเลขเก้า ห้า เจ็ดโอ้เจ็ดบนเจ็ดกับห้าเนี่ยมาบนล่างเลยนะครับเข้าชุดสองตัวล่างด้วย ถัดมาครับตั้งต้นด้วยศูนย์นะ ปีหกห้านะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาดูผลปีหกหกนะครับ สี่ หนึ่ง เจ็ด แล้วก็แปด ศูนย์ แล้วก็อันนี้ก็เด่นอย่างเดียวนะครับไม่เข้าชุดสองตัวสามตัวนะปีหกหกครับเลขห้านะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามาดูผลปีหกเจ็ดปีที่แล้วนี่เองสาม เก้า ห้า แล้วก็สี่ สาม เข้าชุดสองตัวบนนะครับนะเด่นสองตัวเก้ากับห้าเนาะ ก็ ช่วงหลังเริ่มจากตรงไหนนะเริ่มจากปีนี้นะ ปีหกสาม งวดเว้นงวดนะปีเว้นปีเนาะ หมายถึงอ่ะ เข้าชุดสองตัวสามตัวนะเนาะ ปีนี้เข้าปีนี้เว้น ปีนี้เข้านี่เข้าห้าเจ็ด ปีนี้เว้นนะครับปีหกเจ็ดเข้าอ้าว <laughs> เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงก็มีเลขเด่นอยู่แล้วนะครับ มีเลขเด่นแน่นอนนะครับ ส่วนจะเข้าชุดสองตัวสามตัวไหมนะครับไปดูกันวันหวยออก <laughs> นำมาเป็นแนวทางเฉยๆนะครับผมเพื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันในข้อมูลต่อไปในคลิปถัดๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ